คำเตือน อาวุธปืนเป็นสิ่งผิดกฎหมายหากไม่มีทะเบียน และใบอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ ผู้ที่มีไว้ครอบครองต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ และควรศึกษาเรียนรู้ก่อนใช้งาน ไม่ควรพกพาไปในที่สาธารณะ ควรเก็บไว้ในที่มิดชิด เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Smild Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของปืน SMG หรือปืน SubMachineGun นะครับ ก็ปืน SubMachineGun ก็เป็นปืนที่มีขนาดเล็กกว่าปืนอัตโนมัติแบบอื่นๆ แล้วก็ใช้กระสุนขนาดเล็ก ซึ่งเป็น กระสุนขนาด เก้ามิลลิเมตร แล้วก็จุดสี่ห้ามิลลิเมตรนะครับ ครับวันนี้เราจะมาเสนอปืน ห้า อันดับ SMG ที่น่าใช้ที่สุดในประเทศไทยมีอะไรกันบ้างไปชมกันครับ ก็มาเริ่มต้นด้วยอันดับที่ ห้า นะครับ ก็คือ เอช เค เอ็ม พี ไฟว์ การพัฒนา เอช เค เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ ใช้เวลาถึงสองปีจนเสร็จสมบูรณ์นะครับ และเริ่มส่งมอบอาวุธให้กับทางกองกำลังพิเศษของกรมตำรวจเยอรมันในชื่อ พี ห้าสิบสี่ นะครับ ก่อนเปลี่ยนชื่อมาเป็น เอ็ม พี ไฟว์ ในภายหลัง โดยปืนรุ่นแรกที่เห็นกันอย่างเป็นทางการคือ เอ็ม พี ไฟว์ เอ วัน ในช่วงปลายยุค หกสิบ ซึ่งโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์แล้วก็ทำให้ทุกคนจำได้ติดตาก็ตามพัฒนาการของปืนไปนะครับ ข้อดีอย่างแรกที่เราเห็นของ เอ็ม พี ไฟว์ คือน้ำหนักเบามาก มีการพัฒนาระบบนะครับ Roller Delay Blowback นะครับ ที่ทำให้ยิงได้ต่อเนื่อง แปดร้อย นัดต่อนาที สำหรับรุ่น เอ็ม พี ไฟว์ เอ แล้วก็ เก้าร้อย นัดต่อนาทีสำหรับ เอ็ม พี ไฟว์ เค นะครับ จุดเด่นที่เราเห็นได้อีกจุดหนึ่งก็คือศูนย์เล็งด้านหน้าของปืนเป็นวงแหวน ซึ่งพิสูจน์ได้ว่ามีความแม่นยำ จนแทบไม่ต้องตั้งศูนย์เลยนะครับ สำหรับกระสุนที่ใช้ก็คือ เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร พาราเบลลัมนะครับ ที่หาได้ทั่วไป และมีอำนาจการหยุดยั้งเป้าหมายได้ดี ทำให้หน่วยตำรวจชื่นชอบ เพราะไม่ต้องใช้กระสุนที่มีราคาแพงมากจนเกินไป นอกจากนั้นตัวปืนยังสามารถดัดแปลงให้ใช้ร่วมกับกระสุนขนาด สิบ มิลลิเมตร ออโต้ หรือจุดสี่ศูนย์ ที่มีอำนาจการหยุดยั้งสูงได้ด้วยนะครับ รวมไปถึงยังสามารถดัดแปลง handguard ให้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆลงไปได้อีกด้วยนะครับ ขนาดปืนก็คือ เก้า มิลลิเมตรนะครับ ความจุแมกกาซีน สิบห้าถึงสามสิบ นัดนะครับ ความยาวของปืนโดยรวมก็คือ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความยาวลำกล้องประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรครับ รัศมีสายตาการเล็งอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ สามพันหนึ่งร้อย กรัม นี่ก็คือ เอช เค เอ็ม พี ไฟว์ ครับมาถึงอันดับที่สี่นะครับ Kriss Vector นะครับ Kriss Vector เป็นปืนกลที่ผลิตโดย Kriss ยู เอส เอ จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ โดยทำการผลิตออกวางจำหน่ายในปี สองพันเก้า โดยทำการออกแบบภายใต้คอนเซปต์ปืนกลมือแห่งอนาคต มีจุดเด่นอยู่ที่มีน้ำหนักเบา มีความคล่องตัวสูง แล้วก็มีแรง recoil แรงถีบที่น้อยมากเมื่อเทียบกับปืนกลมือรุ่นอื่นๆในระดับเดียวกัน Kriss Vector ถูกผลิต นะครับรุ่น แรกๆออกมาจำนวน สิบ รุ่นนะครับ แต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันในเรื่องของการปรับแต่งปืน เช่นความยาวลำกล้อง เพื่อใช้ในภารกิจที่ต่างกันใช้กระสุนได้หลายขนาดตั้งแต่จุด สี่ห้า แบบ เอ ซี พี เก้าคูณยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร แล้วก็จุดสามห้าเจ็ด sig แล้วก็จุดสี่ศูนย์นะครับ แล้วก็ขนาด สิบ มิลลิเมตร ซึ่งมีหลายขนาดมาก บรรจุกระสุนผ่านแมกกาซีนได้ตั้งแต่ สิบถึงสามสิบ นัด ตามขนาดของแมกกาซีนนะครับ อัตราความเร็วในการยิงอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นัดต่อนาที ระยะหวังผลอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร ซึ่งค่อนข้างที่จะ ถือว่าขนาดดีเลยทีเดียวนะครับ สามารถติดตั้งกล้องเล็งระยะสั้น Red Dot สามารถติดเก็บเสียงได้นะครับ สิ่งที่ทำให้ Kriss Vector กลายเป็นปืนกลมือที่ดีที่สุดกระบอกหนึ่งของโลกก็คือการออกแบบในระบบลูกเลื่อน เป็นแบบวิ่งลงนะครับทำให้แรงถอยของลูกเลื่อนปืนในขณะที่วิ่งลงนั้นทำการหักล้างกับแรงระเบิดขณะยิงทำให้ปืนสะบัดน้อยมากนะครับ เหมาะกับการใช้งานในระยะประชิด จึงทำให้หลายประเทศสนใจนำเข้าไปประจำหน่วยงานความมั่นคงหรือหน่วยปฏิบัติงานพิเศษนะครับ สเปคก็คือกระสุนขนาดเก้า
This thing revolves around the recoil system
มิลลิเมตรบรรจุ กระสุนได้ตั้งแต่
known
สิบเจ็ด นัดนะครับ มาตรฐาน นะครับ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว ความยาวโดยรวมแบบไม่มีพันท้ายนะครับ ก็ ยี่สิบสี่ นิ้ว ระบบปฏิบัติการแบบ close bolt หรือ delay blowback นะครับ ระบบการยิงแบบ semi auto น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ปอนด์หรือ สามจุดหนึ่ง กิโลกรัม ราคาก็ ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ ถือว่าเป็นปืนขนาดดี นี่ก็คือ Kriss Vector ครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่สามนะครับ ก็จะเป็น ซี แซด Scorpion Evo นะครับ SMG ซี แซด Scorpion Evo นะครับ เป็นปืนกลมือที่ผลิตโดยบริษัท Czech Arms Factory จากสหรัฐเช็กนะครับ ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากปืน ซี แซด Scorpion ที่ถูกผลิตขึ้นในช่วงสงครามเย็น แล้วก็มีจุดเด่นอยู่ตรงที่เป็นปืนกลมือขนาดเล็กมีน้ำหนักเบาพอๆกับ ยู แซด ไอ จากอิสราเอลนะครับทำให้สามารถยิงด้วยมือเดียวได้ โครงปืน ซี แซด Scorpion Evo สาม ใช้วัสดุเป็นโพลิเมอร์ ทำให้มีน้ำหนักเพียง สองจุดเจ็ดเจ็ด กิโลกรัม เมื่อรวมกระสุนและแมกกาซีนแล้วนะครับ ใช้กระสุนขนาด เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร บรรจุกระสุนผ่านแมกกาซีน สามสิบ นัด โดยตัวแมกกาซีนออกแบบมาให้มีลักษณะโปร่งใสนะครับ ทำให้ผู้ใช้สามารถมองเห็นกระสุนที่เหลือในแมกกาซีนได้ ความเร็วในการยิงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที สามารถปรับระบบการยิงได้ สาม ระบบได้แก่ยิงแบบลูกเลื่อน ยิงแบบเป็นชุด ละ สาม นัดนะครับ แล้วก็ยิงแบบอัตโนมัติ ระยะยิงหวังผลอยู่ที่ สี่ร้อย เมตร พันท้ายปืนสามารถปรับให้เหมาะสมกับความถนัด ผู้ใช้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเอ่ย เลเซอร์เอ่ย ไฟฉายเอ่ยนะครับ ปัจจุบันมีหลายประเทศที่นำเข้า แล้วก็ประจำในหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เช่น อาร์เจนตินา อียิปต์ มาเลเซีย และก็ประเทศไทย เพราะมีความสามารถเป็นปืนที่มีอัตราการยิงค่อนข้างเร็ว แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ เหมาะกับภารกิจต่างๆได้ดีนะครับ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ใช้กระสุนขนาด เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ ความจุของแมกกาซีนอยู่ที่ ยี่สิบ นัด น้ำหนักปืนไม่รวมแมกกาซีนนะครับ อยู่ที่ สองจุดห้าห้า กิโลกรัม ความสูงอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความยาวโดยรวมอยู่ที่ หกร้อยสิบห้าถึงหกร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หกสิบ มิลลิเมตร ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่สองนะครับ Sig Sauer เอ็ม พี เอ็กซ์ ซึ่ง ยังคงเป็นตระกูล SMG นะครับ ทางเลือกของมืออาชีพทั่วโลกก็คือ เอ็ม พี เอ็กซ์ เค เป็นระบบ ลูกสูบทำงานด้วยแก๊ส ระบบโบลต์ปิดมีความทนทานเป็นพิเศษนะครับ เช่นเดียวกับ เอ็ม พี เอ็กซ์ ทั้งหมด สำหรับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตอนนี้นะครับ เอ็ม พี เอ็กซ์ เค มีท้ายปืนแบบพับได้ ซึ่งช่วยให้มีขนาดที่เล็กลงจัดเก็บง่าย ง่ายต่อการเคลื่อนที่ และยังมีตัว M-Lock รางติดอุปกรณ์เสริมนะครับ ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ และสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลายแบบ ครับในที่สุด เอ็ม พี เอ็กซ์ เค ก็ได้รับการอัปเกรดด้วย Timney Trigger หรือตัวลดน้ำหนักไกที่ทำให้ไกเดินได้ราบรื่น และก็รวดเร็วเป็นพิเศษนะครับ โดยการออกแบบร่วม กันโดย Timney ถึงแม้ เอ็ม พี เอ็กซ์ จะใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร แต่ก็ใช้ระบบ Short Stroke Gas นะครับ Operate รุ่นที่ยิงแบบ Selective Fire เป็นแบบ Submachine Gun ทำมาเพื่อจำหน่ายให้กับทางทหารเท่านั้นนะครับ รุ่นที่เป็น Semi Auto อย่างเดียวก็ทำมาจำหน่ายให้กับพลเรือน ลำกล้องยาว แปด นิ้วนะครับ ซองกระสุนมีตั้งแต่ขนาด สิบ ยี่สิบ สามสิบ นัดนะครับ ครับสเปคปืนนะครับก็ใช้ขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับใช้กระสุนขนาด เก้ามิลลิเมตรความยาวลำกล้องอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็ magazine นะครับเป็นแบบโพลิเมอร์ระบบการทำงานแบบ semi-auto ประเภท grip โพลิเมอร์นะครับความยาวโดยรวมอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองห้า นิ้ว ความกว้างโดยรวมอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว ความสูงอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับระบบปฏิบัติการเป็นแก๊สนะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม กิโลกรัมนะครับราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับสำหรับ Sig Sauer เอ็ม พี ครับแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น ปืน ซี เอ็ม เอ็ม จี Banshee นะครับซึ่งเป็นกระแสแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ซี เอ็ม เอ็ม จี เป็นบริษัทที่ผลิตปืน เอ อาร์ สิบห้า ที่โด่งดังมากในประเทศไทย แล้วก็ตั้งแต่มีการผลิตตัว จุดสองสอง แอล อาร์ มานะครับ ซี เอ็ม เอ็ม จี ออกแบบปืน เอ อาร์ สิบห้า หรือ เอ็ม โฟร์ มาในช่วง หลายปีที่ผ่านมานะครับในต่างประเทศ แล้วก็นำมาเปลี่ยนช่วงบนหรือ Upper ให้เป็นกระสุนขนาด จุดสองสอง แอล อาร์ นะครับ โดยช่วงล่างก็ยังเป็น lower ที่ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ ที่เป็น lower เอ็ม โฟร์ อยู่นะครับ ข้อดีก็คือการเปลี่ยนช่วงบนของปืนที่มีขนาด จุดสองสองสาม ออกมาเป็นขนาดอื่นได้ เพื่อนำไปเป็นปืนทดลองในการยิงนะครับในขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ แล้วก็ทำให้ขายดีมากนะครับผม กระแส เอ อาร์ เก้า การที่เอากระสุนปืนสั้นไม่ว่าจะเป็นขนาด เก้ามิลลิเมตร สิบเอ็ดมิลลิเมตร มาทำเป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติที่ขายได้ในตลาดอเมริกา ซี เอ็ม เอ็ม จี ยังครองตลาดนะครับ ถือเป็นจุดเด่นในการทำปืน เอ อาร์ สิบห้า อยู่แล้ว การพัฒนา lower ที่ยังเป็น เอ็ม โฟร์ หรือ เอ อาร์ สิบห้า นั้นนะครับ แต่ว่าได้นำมาเปลี่ยน upper ให้เป็น upper ที่มีขนาดกระสุน เก้ามิลลิเมตรกับ สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ทำออกมาเป็นปืนยอดฮิตเลยนะครับ แล้วก็เบียดแซง ปืนแบบ SMG นะครับ ก่อนหน้านี้ในหลายๆรุ่นเลยนะครับ ซี เอ็ม เอ็ม จี พัฒนาจากระบบการทำงานด้วยแก๊สนะครับ จาก เอ็ม โฟร์ หรือ เอ อาร์ สิบห้า นะครับ เมื่อมาเปลี่ยนเป็น เก้ามิลลิเมตรแล้วนะครับ ซี เอ็ม จี ก็มีการพัฒนาระบบใหม่ขึ้นมาชื่อว่า Delay Blowback System เวลาเราลั่นกระสุนจะมีสปริงนะครับ หน่วงเวลาช่องสไลด์ถอยหลังนะครับ ซี เอ็ม จี กล่าวว่าช่วงที่หน่วงเนี่ย จะทำให้กระสุนไม่เสียความเร็วเลยนะครับ เคลมไว้ว่าถ้าลำกล้องยาวเท่ากัน แต่ถ้ายิงด้วย ซี เอ็ม เอ็ม จี กระสุนจะเร็วกว่ายี่ห้ออื่นๆ ที่เป็นระบบ blowback ธรรมดาด้วยซ้ำไปนะครับ ตอนที่กระสุนลั่นออกไปนั้นนะครับ ระบบ blowback จะไม่ถอยทันทีนะครับ จะหน่วงเวลาอยู่นิดนึง ซึ่งเป็นเทคนิคของ ซี เอ็ม จี ที่นำมาใช้กับปืนที่มีกระสุนขนาด เก้ามิลลิเมตรและก็ สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตามกฎหมายในประเทศไทยแล้วนะครับ เราไม่อนุญาตให้ประชาชนครอบครองปืนยาวกึ่งอัตโนมัติที่มีความยาวลำกล้อง ยาวกว่า หก นิ้วนะครับ ซึ่งบัชชี่เนี่ยต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนสั้นนะครับ บัชชี่นะครับ ซี เอ็ม จี บัชชี่ใช้กระสุนขนาด เก้ามิลลิเมตร แล้วก็ สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ ห้า นิ้ว น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ปอนด์นะครับ แล้วก็ความยาวโดยรวมยืดยืดพันท้ายนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับปืนอันดับที่หนึ่งคือ ซี เอ็ม จี Batchy ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า ปืน SMG ยอดนิยมในประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกชอบปืนตัวไหนก็สามารถหาดูได้นะครับ หรือดูจากข้อมูลของเราได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับผม ก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆ เราก็จะมานำเสนอให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ